เราก็จะเห็นแล้วเห็นไหมฮะอ่ากระเป๋าวางอยู่บนโต๊ะละ นี่คือทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเหมือนกับได้ลองใช้จริงอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูแอปพลิเคชัน เอ อาร์ ตัวหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้เราสามารถเอามาใช้กับธุรกิจของเราได้ เราสามารถที่จะให้ลูกค้าเนี่ยดูสินค้าของเราแบบเสมือนจริงผ่านมือถือได้เลย แบบที่ทุกท่านเห็นตอนนี้นะนี่คือสินค้าที่เป็นกระเป๋านะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าแอปพลิเคชันตัวนี้ใช้งานยังไงครับ โอเค เริ่มแรกเนี่ยก็ให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาที่ตัวนี้ก่อนนะครับอ่าเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ arial dot io นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์สำหรับบริการแอปพลิเคชัน เอ อาร์ นะครับ เราสามารถที่จะทำ เอ อาร์ Augmented Reality นะครับ กับสินค้าของเราได้หลากหลายประเภท เขาก็จะมีหมวดหมู่ให้นะครับอ่าเป็นสินค้าเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ เป็นสินค้าแฟชั่นก็ได้นะ เป็นทำคือทำให้มันเป็นรูปแบบเสมือนจริงอ่ะนะครับ แล้ววิธีการใช้เนี่ยเราก็เข้ามาสมัครอีเมลอะไรให้ให้เรียบร้อยก่อน ให้มี Account ของเราก่อน เสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้ามาเลือก template นะครับ อ่า เข้ามาเลือก template ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ตามตามแต่ละ product นะครับ แล้วก็ลองเลือกดูว่าธุรกิจของเราเนี่ยเป็นแบบไหน อย่างในตัวอย่างเนี่ยผมจะยกตัวอย่างเป็นสินค้าตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือสินค้าตัวนี้เป็นกระเป๋านะ ตัวโมเดลกระเป๋าเนี่ยเราสามารถจะออกแบบเองก็ได้นะครับ ในโปรแกรมใน Software อย่างเช่น Blender เนี่ยถ้าใครมีทักษะในการปั้นโมเดลต่างๆ ก็สามารถจะปั้นเป็นสินค้าของตัวเองได้ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่ปั้นก็สามารถใช้สแกนเนอร์นะเป็นเครื่อง ทรี ดี สแกนเนอร์เนี่ยในการที่จะสแกนสินค้าของเราแล้วให้มันออกมาเป็น ทรี ดี โมเดลเนี่ยเพื่อเอามาใช้ในโลกของ เอ อาร์ ใช้ในโลกเสมือนนะใช้ในโลกของ Metaverse ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็อัปโหลดสินค้าของเราเนี่ยเข้าไปในระบบก่อนนะเข้าไปในแอปพลิเคชันตัวนี้ เสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถจะออกแบบได้ด้วยว่าเมื่อลูกค้าสแกนมาแล้วเนี่ยจะให้มีอะไรขึ้นบนหน้าจอบ้าง อย่างในตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นปุ่มข้างล่างเนี่ยเป็นปุ่ม Buy Now นะครับ ก็คือเวลาที่ลูกค้าหยิบมือถือขึ้นมาเนี่ยเขาสแกนใช่ไหม แล้วก็จะมันจะมีปุ่มลอยขึ้นมาปุ่ม Buy Now พอเขาคลิกเข้าไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะให้ลิงก์ไปยังหน้าเว็บไซต์ของเราได้นะครับ ลิงก์ไปยังหน้าแคตตาล็อกสินค้า ลิงก์ไปยังหน้าสั่งซื้อนะครับ แล้วก็สั่งซื้อชำระเงินผ่านบัตรเครดิต ผ่านการโอนในระบบเว็บไซต์ของเรานะถ้าใครมีเว็บไซต์เดิมอยู่แล้วก็เอามาเชื่อมต่อได้ มาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า ออกแบบ template อะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็กด preview นะครับ พอกด preview เนี่ยเราจะได้ คิว อาร์ code มา ซึ่ง คิว อาร์ code เนี่ยเราสามารถ print print ไปแปะหน้าร้านก็ได้ปริ้นไปแปะใน shelf สินค้าต่างๆอ่ะนะครับ เช่นลูกค้าอยากจะดูสินค้าตัวเนี้ยลูกค้าก็อยู่หน้าร้านใช่ไหมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนเลย แล้วก็เปิดแอปพลิเคชันสแกน คิว อาร์ code ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่ะผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นไปสแกน คิว อาร์ code แบบนี้นะอ่ะก็แล้วกดกดลิงก์ขึ้นมานะครับ กดเปิดกับ Chrome นะครับ มาแล้วนะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นละเห็นไหมฮะอ่ากระเป๋าวางอยู่บนโต๊ะละ นี่คือกระเป๋านะครับที่อยู่ในแอปพลิเคชันเมื่อกี้เนี่ย คือถ้าไม่ใช่กระเป๋าเราเนี่ยก็เป็นสินค้าของเราถูกไหมที่เราไปออกแบบอ่ะด้วย Software นี่คือทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเหมือนกับได้ลองใช้จริงอ่ะ ให้ลูกค้าได้เห็นของจริงอ่ะก่อนที่จะตัดสินใจสั่งซื้อถูกไหมมันก็ทำให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้นถูกไหมฮะ เอามาใช้กับห้องของเขาแล้วเป็นยังไง เอามาใช้กับ โต๊ะตู้เตียงของเขาแล้วเป็นยังไง ถ้าเป็นสินค้าเป็นเฟอร์นิเจอร์ถูกไหมเราก็จะมาตั้งในมุมต่างๆได้ถูกไหมฮะหรือจะเป็นเครื่องครัวจะเป็นพวกของใช้ไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรทั้งหลายเนี่ยทดลองใช้ได้เอามาทดลองตั้งดูได้ถูกไหมฮะแล้วเราก็สามารถที่จะมาดูแบบ virtual view ก็ได้นะครับ นี่ก็คือดูแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเป็น virtual product เห็นไหมฮะเราก็สามารถที่จะใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยในการหมุนได้หมุน สามร้อยหกสิบ องศานะครับอ่าแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเราจะเห็นปุ่ม buy now ถูกไหมฮะถ้าเราคลิกปุ่ม buy now เนี่ยก็จะลิงก์ไปยังหน้าเว็บไซต์ของเราหน้า Product ของเรานะครับคราวนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรอยู่นะครับเราก็สามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยี เอ อาร์ เข้ากับสินค้าของเราได้ เพื่อสร้างประสบการณ์ให้ลูกค้าได้เห็นของจริง ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมช่วยแชร์กันออกไปด้วยครับ
If I open up.